จังหวะเดียวนะครับปั๊บแล้วดีดไป นะครับดีดไปจับยกลอยตัวไปเอาใหม่นะครับลอยกดปั๊บปั๊บปั๊บกดให้ขาดนะครับ แล้วเวลาสั่งนะครับถ้าหัวสั่งไป ไล่ไปครับบอกโยกให้บอกต่อโยกโยกโยกไปถึงหลัง ถ้าหัวสั่งไปตะโกนเน้น ให้บอกต่อกันว่าเน้นเน้นเน้น เน้น power เน้นจังหวะกดนะครับ ไม่ได้เน้นรอบเพราะว่าเรือทางไกลถ้าบอกเน้น เน้นปั๊บปั๊บได้3-4ใบรอบขึ้น เรือไม่ได้ขึ้นความเร็วนะครับความเร็วเรือไม่เกิดเกิดแต่รอบพอเกิดรอบระบบหายใจเราเปลี่ยนความเหนื่อยเกิดทีนี้เราจะเหลือแค่ปลายใบลงน้ำจับจับจับไปเหมือนรอบที่แล้วผมบอกเน้นอ่านตะโกนต่อกันเน้นแล้วก็กดปั๊บปั๊บให้เป็นจังหวะแน่นนะครับให้โหด นะครับ พอปั๊บปั๊บเดี๋ยวความเร็วเรือมันเคลื่อนความเร็วเรือตอนตัวเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเองแต่ถ้าเราเปลี่ยนความเร็วตัวเองเรือไม่เปลี่ยนความเร็ว เรากดไม่ได้กดติดกดติดเราจะเหลือแค่ข้างหน้าหน่อยเดียวนะครับช่วยกันแล้วเวลาสั่งออกไปนะครับให้เป็นคำสั่งเดียว